สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีเติมเงินเข้า airpay wallet และ shopee pay wallet ผ่าน internet banking ของธนาคารกรุงเทพว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety นะครับ ครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องมี internet banking ของธนาคารกรุงเทพก็คือบัวหลวงนะครับ หากมีแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อกดเข้าแล้วก็จะสู่หน้าจอหลักนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเติมเงินครับผม เมื่อกดเติมเงินแล้วนะครับ ระบบจะให้เราทำการใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับ แล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอเติมเงินนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเติมเงิน airpay shopee pay wallet นะครับ เมื่อกดก็จะเข้าสู่หน้าจอถัดไปครับ ก็จะให้เราเขาก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัคร airpay wallet ไว้ครับ ใส่เรียบร้อยก็กดคำคำว่า DONE ครับ หลังจากนั้นก็จะให้เข้าสู่หน้าจอถัดไปให้ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมครับ ของผมเติมหนึ่งร้อยบาทก็ใส่หนึ่งร้อยบาท แล้วกดตกลงได้เลยครับ เมื่อกดตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราทำการเช็คอีกครั้งหนึ่งเรากดคำว่าต่อไปได้เลยครับ เมื่อกดต่อไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอตรวจสอบการเติมเงินครับ หากตรวจสอบถูกต้องแล้วก็กดยืนยันครับ เมื่อกดยืนยันแล้ว ระบบ internet banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็จะให้เราใส่ password หกหลักครับผม เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้รับสลิปจากการเติมเงินเข้า airpay wallet นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินเข้า airpay wallet shopee pay wallet นะครับ โดยผ่าน internet banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับ